เริ่มเลย อันนี้ปะ เอาละค่ะทุกคนขอแตกเลยค่ะ
อันนี้ออดิชั่นจริงใช่ไหมเนี่ย กลับบ้านแล้วกูไม่อยู่แล้วกลับบ้านแล้ว
สวัสดีค่ะเฮ้ยทำไมไม่มีเสียงอะพี่สวัสดีค่ะ
ใจเย็นเออ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชลาภาโยธาดีนะคะจำชื่อหนูไว้อัมซาจิปิโกะค่ะคน
ชื่ออะไรนะ
อัมซาจิปิโกะ ใช่อัมซาจิปิโกะ
อะไรวะมันชื่ออะไรวะ
ไอ้เฟิร์ส ไม่ต้องบอก
เพื่อนเรียกอย่างนั้นเหรอ
พี่อยากเรียกอะไรอ่ะ
ชื่อในวงการชื่อในวงการ
เอาชื่อที่เพื่อนเรียก เรียกหนูเหรอเรียกต้องเรียกหนูเรียกหนู
เรียกอัม
อ๋ออ้ำโอ้
วันนี้จะมาร้องเพลงสุดปังของมิลลิค่ะ
อ้ำจริงนะ เฮ้ย
อ่ะเดินและเดินและเดิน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 ย่ำซ้ายขวาอ่ะเชิญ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  หยุดโพสสวยไม่ไหวปัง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 สุดปัง ปัง ปังปังปังเป้สุดปัง ปัง ปังอย่าอะไรสุดปัง
มึงดูเพื่อน
ปัง pretty girl my bestie สุดปังปังทางสนามมึง look at me now Hey yeah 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 สวยดูที่หูดูที่ตาดูที่หน้าสวย if you look at me now กล้าใจป้าไม่ได้อวย
เฮ้ย
โอเค พอก่อนเจ็บคอแล้ว
มึงจะร้องดังทำไม เจ็บคอมึงจะร้องดังทำไม
เอา
อ๋อเป็นเต็มไงใส่เต็มไง
มันเป็นแนวป้าพี่
โอเค ไม่เถียงแล้ว
อาจารย์หนูมีอีกเพลงหนึ่ง
เพลงอะไร
ขอมกรอไปฝากป้า
เฮ้ย
เมื่อกูก็เขินนะกูมาทำอะไรแบบนี้
มันเพิ่งรู้สึกตัว
มือนี้เฮียนคอยเพิ่นไปประสายหอลงทุ่งลงเคยหาเห็ดและหาป่าเอามีตำบักหุงเพิ่นได้หัวมาเขียดสีนาแมงดาและกบน้อย พ่อบอกหัวออกไปฝากป่าป่าไปหน้าเลยเห็นหน้าหัวขาขับรถเสือกยาหัวและลงทางหัวรถไปให้ทางว่าเปิดแห้งหอบคุณเพื่อฟ้า ผมขาก็ห้ามขาเจ็บอะไรนะของผมเพื่อเขา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มึงนัดกันมาปะเนี่ย นัดกันมาเหรอ
รู้ใจมาก
เออเว้ย
ไอเพลงอะไร
แล้วไม่แล้วอ้ำ
ไอเพลงเหรอ
แล้วลองได้แล้วเพลงช้าขนาดไหนเพลงช้า
ฮะ อ๋อไม่ ช้ามันไม่ค่อยถนัดเลยมันไม่ตลกอ่ะ
แล้วพอลองได้ไหมพี่อยากลองฟังแบบช้าช้า
ลองฟังก็ได้ ถ้ามันไม่ดีก็แกล้งทำเป็นว่ามันดีนะ
โอ้ยร้องเถอะ มาร้องพี่อยากฟังเพลงช้าเพลงช้า
แป๊บนึงขอหายใจก่อนเลย
ไปร้องเร็วก็เหนื่อยแล้วเนี่ยเอามา
เดี๋ยวนะลืมแล้วว่าจะร้องเพลงอะไรอ่ะ ที่คิดจะปล่อยมือฉันแล้ว อย่าปลอบกันด้วยสายตา ไม่เอากอดสุดท้ายไม่เอาจูบลา ไม่ต้องการใดๆแค่ปล่อยทิ้งฉันไว้ จากไปอย่าย้อนมอง คืนมาทุกเรื่องราวดีๆของเธอและฉัน ยังเห็นมันชัดเจนในตาคุณนั้นมันยากเกินที่ต้องบอกลา ผ่านสายตา ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทำไมไม่ร้องเพลงช้าก่อน
เอา
เออร้อง
เอ้ยจ้าจ้าหนูขอก่อนที่แบบหนูจะไป ก็คนดูไลฟ์สดนะคะขอประสานงานนิดนึงนะคะ ค่ะก็มาในตัวแทนของชมรม cover นะคะประธานค่ะท่านประธานชมรมมานี่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
อะไรหรอ
มาได้ไงอ่ะ
ไม่คือเพื่อนหนูเป็นประธานไงแต่หนูว่าเป็นกิยาเพราะว่าหนูอยู่ทุกชมรมหนูอยู่ได้หมดเลยกรรมหมอก็เพื่อนหนูเหมือนเดิมเพราะว่าที่นี้หนูเป็นเพื่อน
อ๋อ
ใช่
ใช่
ก็นะคะสำหรับใครเนี่ยน้องๆคนไหนที่มีความสามารถในการ dancing on the floor on the everything on the floor on the K-pop everything นะคะ
อ่า
ก็สามารถมาที่ชมรม cover ได้กับพี่ฝนนะคะเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยจะมีประกาศที่หน้าเสาธงอีกทีหนึ่งนะคะก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยอด
พี่หนูอยากแรปด้วยอ่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
หนูแรปหนูมีช่อง YouTube ด้วยนะ
เฮ้ย
ชื่อ APW Friends
อะไรนะอะไรนะ
APW Friends
เออ
yeah
ไป
อันนี้หนูแต่งเอง
อ่า
ถึงกูจะอ้วนแต่กูก็สวยอะเซ็กซี่แบบหมวยหมวยขอขอบคุณฟิลเตอร์ IG ที่ทำให้อ้ำมีวันเนี้ยกล้องสดกูว่าไม่ไหวพวกมึงก็ลองใช้เองเด็กนินจากูเก่งจ้าไอ้เรื่องความอ้วนนู่นนี่นั่นก่อนหน้าว่ากูน่ารักอย่างนั้นอย่างเนี้ยทำมาเป็นผู้ดีที่แท้ก็แค่แอบบ้าคนใส่ใจกูระวังจะโดนตีพวกมึงนินทากูไปนั่นกูไม่สนใจคำพูดพวกมึงหรอกเพราะตอนนี้กูเดินไปข้างหน้าส่วนมึงแค่ตามหลังไอ้พวกกระจอก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มากค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
เยี่ยม
ค่ะ
แล้วทำไมเราไม่มาออดิชั่นตั้งแต่แรก
มาตอนปีหนึ่งแต่เขินไงตอนนั้นเขินแล้วแบบวิ่งหนีออกเลยหนูมาร้องหนูเสร็จหนูวิ่งหนีออกเลยหนูเขิน
เหรอ ไม่แล้วทำไมตอนนี้มั่นใจดูมั่นใจ
โอ้ยมันคนเปลี่ยนไงพี่เวลามันเปลี่ยน
อ๋อ
อยู่สหแล้วแบบมันเหมือนพบตัวตนอะ ประสานงานเลยใครอยากมาสมัครสหนะ มันพบตัวตนจริงๆตอนแรกพี่แบบพี่ไม่กล้าพี่ขี้อายมากตอนปีหนึ่งถามเพื่อนพี่ได้เลยพี่แบบพี่เป็นคนขี้อายมากแต่พอมาทุกวันนี้เป็นพี่ทุกวันนี้ละจ้ะน้อง มาสมัครที่นี่ค่ะ
มันน่าจะเป็นแบบเดิมเนาะน่าจะเป็นแบบเดิม
เป็นนี้แหละ
ล้อเล่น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 ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ดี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 
ได้ไหม
โอเคโอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม